จังหวะนี้เข้าเพื่อนเข้าเข้าเข้าเอาเลยเอาเลยเอาเลย จะไม่ลงจริงๆเหรอจะไม่ลงจริงๆเหรอโอ้โหถึกเกินอาดูอินกินอะไรมาเนี่ย โอ้ยลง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามาดู Back ok over กันทุกคนเลยนะครับผม วันนี้นะครับเราได้รับเอ่อเลือกให้เล่นในตำแหน่งแทงค์นะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับผมจะเล่นซีเนียลนะครับผม ผมว่าซีเนียลเป็นตัวที่ ถึกอึดเติมเกมไวช่วยเพื่อนไวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
ไป หิวส้นตีนวัยรุ่นมีคนอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีวะมีวะมีวะเอาวะเอาวะ ใจเย็นเดี๋ยวพี่คุ้มครองน้องเองเดี๋ยวพี่คุ้มครองน้องเอง เอาหน่อยไวโอเอาหน่อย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  ไวโอเขาแรงไหมไวโอเขาแรงไหม
Praise the glory of the light.
มามามาวัดกันไวโอฝั่งโน้นกับไวโอฝั่งนี้นะครับ ไวโอฝั่งแดงกับไวโอฝั่งน้ำเงิน ฝั่งแดงนะครับดูจากขีดเลือดสีแดงนะครับฝั่งน้ำเงินดูจากขีดเลือดสีน้ำเงินนะครับผม
Blood.
เอาละฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินนะครับว่าของใครจะแน่กว่ากันนะครับผม ผมเป็นกรรมการดีกว่าเดี๋ยวผมเป็นกรรมการให้ ได้นะ อุ้ยมาดิอุ้ยไวโอตามหน่อยไวโอตามหน่อยเออไวโอตามหน่อยโอเคดอกเดียวก็เอา ถอยได้ถอยนะถอยได้ถอยนะ คีบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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  ถอยได้ถอยถอยได้ถอยโอ้โหเหลือมานาเลือดหมดเหลือมานาโอ้โหเยอะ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 ถอยถอยเราต้องถอยผมต้องถอย มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บอยู่นะเอาเรื่องเอาเรื่อง ถอยได้ถอยนะถอยได้ถอยนะเฮ้ยแรดแรดมาว่ะแรดมาว่ะ
Attack the enemy. Fennec.
An enemy has been defeated.
มีเพื่อนผมเริ่มมาเยอะแล้วว่ะ เอาฟินิกซ์ดันกลาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  ใจเย็นถอยได้ถอยนะครับถอยได้ถอยมีฮิวมีฮิว เอาเอาเปิดแล้วเปิดแล้ว หืม
Ultimate.
โดนแรดผลักเข้าไปในป้อมเป็นยังไงไวโอเลิกห้าวได้ยัง หาเพื่อนมาหาเพื่อนหน่อย
We are always
บวกเพื่อนบวกเอาเลยเอาเลยเอาเลยโหอึดอึดอึดเกินอึดเกินอ่ะอึดเกิน โหเอาไม่ลงว่ะเอาไม่ลงว่ะสองหนึ่งเอาไม่ลงว่ะ โหสองหนึ่งเอาไม่ลงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเกินไปแล้วกินอะไรเป็นอาหารวะกินอะไรกินอะไรหืม โหอึดเกิน เอาไม่ลงเลยนะครับผม อึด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 ยอมรับเลย อึดถึกแรงสองหนึ่งเอาไม่ลงอ่ะ วัดได้นะวัดได้นะ อืมจังหวะนี้ว่าจะได้แล้ว
Attack Abyssal Dragon!
อ้าวอ้าวอ้าวยังห้าวยังห้าวเหรอยังห้าวเหรอยังห้าวเหรอ จะกลับไม่กลับจะกลับไม่กลับ จะกลับไม่กลับอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบันมามาบันมามา
Here comes the Inquisition.
เย็นใจเย็นใจเย็น เหมือนเห็นบัตแวบแวบ เฮ้ยสามสามสามเพื่อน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 หืม เพื่อนเราก็ลึกเกิน ดักเลยครับจังหวะนี้ ใจเย็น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 พูดเล่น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  เอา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  เอาเอา
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โหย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  เฮ้ยเราก็ถึกอยู่นะ พอตัวอยู่พอตัวอยู่ยืนเลนให้เพื่อนได้
Wickedness pervades.
ยืนให้เพื่อนเข้าทีมไปได้นานอ่ะนานอ่ะนานพอตัวนานพอตัวโอ้โหนานพอตัวโดนตอดโดนตอดไวโอโดนตอดเอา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 ไวโอไวโอ
Onslaught.
เป็นไงล่ะแรดผมก็เก่งแรดผมก็เก่ง แรดเรายังจะเอาอยู่นะ เดี๋ยวรอตีนให้เดี๋ยวรอตีนให้เพื่อนเดี๋ยวรอตีนให้บัตรเข้าแล้วโดนจังหวะนี้เอา โหเพื่อนเพื่อน
You have been defeated.
เรียบร้อย
Vidalin Khosunyan Kozi.
เราต้องกลับไปแก้แค้น ต้องกลับไปแก้แค้น ต้องล้างแค้นคืนให้ได้ เอาเลยเอาเลยเอาเอาแม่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 โอ้โห ถึกเกินอาดูอินเนี่ย ถึกเกินอาดูอินเนี่ย เกินอาดูอินเนี่ย ถึกเกินเฮ้ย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  โอ้ยถึกเกินถึกเกิน
Your tower has been destroyed.
กลายเป็นว่า เอ่อ ซานิดเราเลือดจะหมดแทนโอ้โหถึกเกินแรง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 
Your tower has been destroyed.
โหดของเขาอยู่โหดของเขาอยู่นะครับผม โหมีตัวแจมมีตัวแจม
An ally has been defeated.
Here comes the Inquisition.
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น ยอมรับเลยยอมรับเลย เอามันเอามันเออเอาให้มานานหมดอย่างนั้นเลย
You have defeated an enemy.
ได้ใจอดูอินได้ใจอดูอินได้ใจอดูอินเหรอได้ใจอดูอินเหรอ นี่ไงล่ะได้ใจอดูอิน
Bloodbath.
อ้าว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 เพื่อนโดนโหช่วยไม่ได้นะ ตอนนี้ช่วยไม่ได้นะครับผม ผมต้องเอาตัวให้รอดขออนุญาตวาร์ป
Dominating.
อืม ถ้ายืนตีกับอดูอินแบบว่าหนึ่งหนึ่งสู้อดูอินไม่ได้นะครับเราอะ เฮ้ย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  มาดีมาดีเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะมาดีจังหวะนี้เพื่อนเยอะ
Legendary!
ไม่เคยกลัวใครอะถ้ามีเพื่อนอะ
Shut down!
เก่งไม่กลัวกลัวลุม มาเลยมาเลยมาเลย เข้าดีเข้าดีกล้าเปล่ากล้าเปล่ากล้าเปล่า กล้าเปล่า
Wickedness prevails.
เฮ้ยเฮ้ยอาดูอินเพื่อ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 น ถอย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 ได้ถอยถอยได้ถอย หืมช่วยทันไหมเนี่ย หืมช่วยทันไหมเนี่ย
An ally has been defeated.
เราก็ไม่น่ารอดนะเนี่ย เราก็ไม่น่า รอด
You have been defeated.
เรียบร้อย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
We are always watching.
ไอโอเราเริ่มแรงแล้วไอโอเราเริ่มแรงแล้ว ตามตาม
The Inquisition.
Ultimate. Enemy ultimate.
ตามมีประเด็นว่ะ ว่ายังไงว่ายังไง
Your team has destroyed a tower.
ว่ายังไงตัวพลิกเกมมาแล้วตัวพลิกเกมมาแล้วยืนให้ถึกๆยืนให้ถึกๆเอาเลยกีฬาเอากีฬาเอาเพื่อนลุมลุมลุมบวกนี่ไง
Onslaught.
เก่งไม่กลัวกลัวลุมบอกแล้ว
Shut down.
บอกเลย
An enemy has been defeated.
หนึ่งต่อร้อยผมก็ยืนมาแล้ว ยืนฝั่งร้อย อืมเอานี่ยืนยืนป้อมได้นะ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 ยืนป้อมได้เออ มามา
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยโอ้เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
We are always watching.
เอาอย่างนั้นเลยเหรอเข้าอย่างนั้นเลยเหรอสกิดไปหนึ่งดอก นี่กีล่าออกมาก่อนกีล่ามาก่อนวัดมาวัดมาอืมอืม เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้ เยอะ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 มาดิมาดิมาดิ เยอะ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจอลำแสงพิฆาตเข้าไป
An enemy has been defeated.
ฉลามขึ้นเสานะครับเมื่อกี้ บอกเลย โคตรแรง
Pray.
Bloodbath.
ใส่เดียวได้นะใส่เดียวได้นะเพื่อนใส่เดียวได้นะใส่เดียวได้นะใส่เดียวได้ อืมแทงตีกันครับแทงตีกันโอ้โหแทงตีกันอึดนักเหรอ
Double kill.
อึดเกิน ไอโอยิงไม่ลงเลย อืมอืมบาสบาสทีมผมเก่งเกิน
Bloodbath.
จังหวะนี้
Here comes the Inquisition.
ได้แทงดีหรือเปล่า <laughs>
Your team has destroyed a tower.
โอ้อาดูอิน มาดิมาดิโอ้โหอาดูอินจะเอาอาดูอินจะเอา อาดูอินจะเอา อาดูอินจะเอาอาดูอินจะเอา อาดูอินจะเอา อาดูอิน จะเอาเหรอ
An enemy has been defeated.
โอ้แต่อาดูอิน ถึกจริงๆครับผมยอมรับเลย ถึกมาก
Double kill.
ถึกของถึกอ่ะเอาจริงๆ
Legendary.
จังหวะนี้ต้องมาโซนให้เพื่อนหน่อย นี่ไงนี่ไง
We are always watching.
ไปไหนกันหมดวะ ร่างกายต้องการปะทะ เวยเสาเทียนเจ้าจงมาปะทะกับข้า เพื่อนเราเกิดหมดแล้วนะครับเพื่อนเราเกิดหมดทุกคนเลยตอนนี้ มาดิ
An enemy has been defeated.
มาดิมาดิ อ้าววิ่งวิ่งอาดูอินวิ่งอาดูอินวิ่งบัตก็อยู่อยู่ทั้งทีม
Here comes the
เข้ากลางเลยแล้วกันเข้ากลางเลยแล้วกันจังหวะนี้ไม่น่ารอดบัตไม่น่ารอดเดี๋ยวอาดูอินเดี๋ยวอาดูอินตบ
Legendary! An enemy has been defeated.
เรียบร้อยหนึ่งตบตายครับอาดูอินเมื่อกี้
Double kill!
เรียบร้อยครับน่าจะเรียบร้อยแล้วโอเคเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ